ฮัลโหล กลับมาแล้วค่ะ กลับมากับ mini unbox นะคะ อันนี้เป็น unbox เล็กๆ น้อยๆนิดนึง เป็นไม้จากน้องขนมนะคะ แต่ว่ารอบนี้มุกได้มาแค่ตัว Longissima อย่างเดียว เพราะว่าตัวอื่นที่น้องขนมปล่อยเรามีเกือบหมดแล้ว แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่น้องปล่อยแล้ว เรา รู้สึกว่ามันใหญ่เกินไป <laughs> จริงๆก็อยากได้แต่ว่ามันใหญ่เกินนะคะ นี่ จะเป็นดอกเล็กๆ มาแบบน่ารักน่ารัก พอให้กรุบกริบให้หายคิดถึงนะคะ โอ้ยสีมันออกสวยอยู่นะเนี่ย จะเอามา train ดูโขดเธอดี โอ้โหน่าปาดมาก ถ้ายังไงเดี๋ยวมุกทำคลิปปลูกไอ้ Longissima นี้ต่อเลยนะคะ จะเป็น unbox และ และลงปลูกนะคะ เพื่อความไม่ให้คลิปสั้นเกินไปนะคะ นี่มุกเอามาสอง สองหน่อนะคะ Longissima ปลูกกันเลยเนาะ เดี๋ยวขอไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง โอเค กระถางพร้อมนะคะ ล่าสุดมีคนมาคอมเมนต์ทักเราว่าเราปาดรากเยอะเกินไปนะคะ เราก็ รับฟังนะคะ แต่ว่า ไม่ปฏิบัตินะคะ เพื่อให้ เข้ากับคำเตือนนะคะ ใช่ค่ะ เราเป็นคนปาดรากเยอะ <laughs> อ่ะ Longissima นะคะ ลงกระถางไป จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เยอะไปเหรอ มุกปาดเยอะไปเหรอ โอเค สวยงามนะคะ มาแบบน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋ม ลงพอร์ตสองนิ้วไปนะคะ นี่ให้ดู เป็นการ unbox และก็ลงปลูกน้อง Longissima นะคะ มาดูว่าเราจะทำสีทำยอดน้องได้แดง เป็นกระแดงเยอะขนาดไหน ตัวนี้มุกชอบ เป็นอีกตัวที่มุกชอบเพราะว่าใบมันจะขึ้นกระน่ารักนะคะ โอเคนะ ไปแล้ววันนี้เป็นคลิปสั้นๆกับเราในการ unbox น้อง Longissima จากร้านน้องขนมนะคะ แล้วก็ลงปลูกไปด้วยเลย รวมกับการตัดแต่งรากไปด้วยเลยนะคะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย